สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY อีกแล้วเหมือนเดิมครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเอ็ม DIY เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหรือว่าลองนะครับ ทดสอบ ชงชาร้อนนะครับ จากเครื่องดริปกาแฟนะครับของเจ้า Boncafe ตัวนี้นะครับเป็น maker นะครับผม เป็นเครื่องดริปกาแฟนะครับมีถ้วยกรองนะครับที่ผมได้รีวิวไป คลิปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้เราจะมาชงชาร้อนครับนี่ครับเป็นชาอบแห้งนะครับ อันนี้เป็นใบชา ยอดน้ำค้างนะครับที่ ซื้อมานะครับ ก็มีวางจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับ ในท็อปมาร์เก็ตนะครับผมก็เห็นมีอยู่นะครับ สำหรับวิธีการชงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีถ้วยกรองนะครับ เหมือนที่เราใส่ผงกาแฟ บดละเอียดนะครับ สำหรับสูตรที่ผมลอง ชงนะครับ ผมใช้ นี่ครับ ใบชานะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้นะครับ ช้อนโต๊ะ ช้อนแกงของเรานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ 1 ช้อนนะครับ นี่ จากนั้นก็ ปิดถ้วยกรองเข้าไปนะครับ เติมน้ำนะครับ น้ำเปล่านะครับ มาดูที่ปริมาณนะครับ ผมก็จะเติมไปที่ 600 ml เลยนะครับ ก็คือแม็กซ์สุดที่เครื่องดริปกาแฟ เครื่องนี้สามารถ ผลิตกาแฟได้ต่อ1ครั้งนะครับ สำหรับการชงนะครับชานะครับ จากผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ หรือว่า ผู้ที่มีประสบการณ์จะแนะนำว่า ให้เราเทน้ำร้อนนะครับ เพื่อปลุกใบชาก่อนในครั้งแรกนะครับ ส่วนเราใช้เครื่องดริปกาแฟมาชงนะครับ จะทำยังไงนะครับผมแนะนำแบบนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตดูที่ ระดับน้ำนะครับ ที่ด้านข้างตรงนี้ที่เราเติมไป 600 ml เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดนะครับให้เครื่องทำการดริป ใบชาลงมาเลยนะครับ ประมาณ 100 ml นะครับ แล้วก็กดหยุด จากนั้นเราก็จะเทน้ำ ทิ้งก่อนน้ำแรกเพื่อเป็นการปลุกใบชา เดี๋ยวรอเครื่อง ทำงานทำการพ่นไอร้อนลงมาสักครู่หนึ่งครับ ขณะนี้เครื่องก็กำลังทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้เพื่อนๆได้เห็น นี่ครับ น้ำกำลังเริ่มหยดมานะครับเพื่อนๆก็ มาสังเกตดูนะครับที่ระดับน้ำ ตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า เริ่มขยับลงมาแล้วครับ นะครับ ประมาณ 50 ml หรือ 100 ml ก็ได้ครับ ตอนนี้เริ่มจะลดลงมาอยู่ใกล้กับ 500 ml แล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ กดหยุดการดริปไว้ก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสังเกต เห็นไหมครับ น้ำที่ดริปมาครั้งแรก จะสีเข้มๆประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำมาล้าง ภาชนะแก้วสำหรับการดื่มชาได้นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปคืนแบบนี้ นี่ครับสีน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ผมจะเททิ้งก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูใบชานะครับที่ผ่านการ ปลุก ให้ตื่นจากน้ำร้อนเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาดูใบชาของเราก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาใส่เข้าไปที่กรองแล้วก็ทำการดริปต่อเลยนะครับ กดดริปครับ สำหรับวิธีนี้นะครับที่ ผู้ที่ขายใบชาหรือว่าผู้ที่ มีประสบการณ์ด้านการชงชามาเป็นเวลานานเขาบอกว่าที่ต้องล้างน้ำแรกทิ้งก่อนเนี่ยเพราะว่าเพื่อเป็นการทำความสะอาดชะล้าง ให้ ใบชาของเราไม่มีเศษฝุ่นเศษดินที่ติดมานะครับแล้วก็เป็นการปลุกใบชาเพิ่มความหอมด้วยโอเค เราก็จะเปิดดริปต่อนะครับจน น้ำนะครับที่อยู่สเกลตรงนี้หมดไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสีน้ำชากับรสชาติมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้เครื่อง ทำการดริปไปสักครู่ครับ ระยะเวลาการดริปก็ค่อนข้างไวนะครับดูจาก นี่ครับดูน้ำที่ไหลลงมา ไหลค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูหลังจากการดริปเสร็จนะครับว่า ใบชาที่อยู่ในถ้วยกรองเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ สีสันก็ สวยงามครับ 1 ช้อนโต๊ะนะครับดริป 500 ml นะครับก็คือ 600 ml บวกกับ 100 ml แรกที่เรา ทำการเททิ้งไปก่อนในครั้งแรกนะครับที่เป็นการขูดใบชา เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติมันจะอร่อยไหมนะครับแล้วก็สีสันจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอให้เครื่องดริปจนครบ ประมาณ 500 ml ก่อนนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 200 ml นะครับ กลิ่นหอมมาแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดู ซูมให้ดูด้านข้างครับ นี่ครับน้ำตอนนี้เหลืออยู่ 200 ml แล้วนะครับใกล้จะหมดแล้ว อาจจะเป็นเงานิดนึงนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ใกล้จะหมดแล้วครับ จะลองเพิ่มแสงขึ้นไปนิดนึงจะเห็นไหม เห็นนะครับเห็นนะครับ ระดับน้ำอยู่ใต้เลข2มา จะถึง ขีดขาวๆตรงนั้นแล้วนะครับ โอเค ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่จะซูมกลับไปก่อน นี่ครับ ก็จะมีเสียงฟู่ๆนะครับเหมือนน้ำหมดเหมือนเวลาเราสูบน้ำ จากถังจากบ่อที่มันใกล้จะหมดนะครับก็จะมีเสียงฟู่ๆให้เรารู้ว่าน้ำใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ดูที่แถบ ปริมาณนะครับของชา กับหม้อต้มของเรานะครับ ใกล้จะถึง 500 ml แล้วนะครับ โอ้สีสันสวยงามทีเดียวเลยครับ โอเค น้ำ หมดเรียบร้อยแล้วครับเราก็รอสักพักหนึ่งประมาณ 10-15 วิก็ได้ครับ ให้มันทำการดริปหรือว่าพ่นไอน้ำมาจนหมดนะครับเพื่อป้องกันเวลา เราดึงออกมาน้ำอาจจะหยดใส่มือเรานะครับเพื่อป้องกันนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ปิดสวิตช์เพื่อหยุดการดริปนะครับ เดี๋ยวจะดึงมาให้เพื่อนๆดูครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่คือ สีน้ำชาที่เราได้จากการดริป ผ่านเครื่อง Coffee Maker เครื่องนี้นะครับผม สีสันสวย ทีเดียวนะครับ กลิ่นหอมครับ เดี๋ยวจะเทใส่แก้วให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ 1 ช้อนโต๊ะกับ 500 ml ครับ นี่ครับ สีสันสวยงามน่าดื่มกลิ่นหอมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ก็สีชาก็จะประมาณนี้นะครับ หอมครับเพื่อนๆ แต่ว่ายัง จิบตอนนี้ไม่ได้มันค่อนข้างร้อนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิธีการดริป นะครับชาหรือว่าการชงชาจากเครื่องชงกาแฟ ของ Boncafe เจ้า Maker Coffee เครื่องนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ หรือมีความเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลย เดี๋ยวลิงก์ของเจ้าดริปกาแฟเครื่องนี้ผมจะแปะไว้ให้ในรายละเอียดคลิปเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองซื้อมาใช้งานมาลองทดสอบดริปกาแฟหรือดริปชาดูก็กดในรายละเอียดของวิดีโอได้เลย วันนี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย